กราบสวัสดีมิตรรักแฟน jujija ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ Jujija Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็ได้มีแนวทางการทำ full team Newcastle เพลินอุรามาฝากนะครับ ซึ่งมูลค่าทีมทั้งหมด 140 ล้านล้านนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง 140 ล้านล้านจะประกอบไปด้วยเอียนรัช CU บวก8ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้อย่างที่เรารู้กันนะครับ ค่าพลังความเร็วนี่สีทองจี๊ดจ๊าดจบสกอร์คม แต่ข้อเสียผมมองว่าเรื่องการเลี้ยงบอลการไปกับบอลอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดและที่ไปกับบอลได้ดีมากนะครับ ก็เลยต้องขอมาลองเล่นหน่อยละกันในมูลค่า 28 ล้านล้านนั่นเองนะครับ มาดูปีกซ้ายปีกขวาครับ ปีกซ้ายพรสวรรค์ครับ ปีกซ้ายพรสวรรค์กอร์ดอน SPL บวก10คุณผู้ชมครับอ้ายบอยอยากเสื้อสายตานะครับบวก10นะครับ แต่ซ้าย3ต้องลองหน่อยนะครับ ค่าพลังก็ไม่ได้แย่นะ ดูดีเลยนะครับบวก10เดี๋ยวลองเล่นดูว่าจะจี๊ดจ๊าดหรือเปล่ากับอีกฝั่งหนึ่งฮาวิบาน23 hard work บวก9นะครับ ทีมนี้ก็จะมีแต่บวก8บวก9บวก10นะครับเฮ้ยมูลค่าก็ไม่แย่นะ แต่ว่าอาจจะต้องนอกนะครับ มาดูในส่วนของคู่กองกลางนะครับกองกลางนะครับสำหรับโจลิงตัน23 hard work บวก9กับบูโน่แม่กิมเล้งแม่กิมไลท์นะครับ24 EP บวก8นะครับซ้าย3นะครับ2ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจผมอยากเล่นไอ้นี่แหละไอ้โจลิงตันเนี่ยนะครับบวก9ว่ามันจะล้าวซวงในหรือเปล่า นะครับนี่บวก9ก็ดูไม่แพงนะ ผมว่ามันสามารถที่จะโบ๊ะบะได้อยู่นะครับ และกลางรับพรสวรรค์ของเราอีกหนึ่งตัวครับเห็นไหมครับ ปีพรนะครับหรือ PWS นะครับปีพรนะโตนาลี่ถือว่าได้ลองนักเตะใหม่ไปในตัวนะครับ พลังการยิง 133 นะครับไม่มี skill ยิงไกลนะ แต่ว่าได้เรื่องของ2ปอดมานะครับ2หัวใจ นะครับมีพลังปอดด้วยเดี๋ยวลองดูถือว่าได้ลองแล้วกันนะครับในราคา 2 ล้านนิดๆเกือบ 3 ล้านนะครับ ในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายก็จะเป็นไหดารานะครับ อันนี้เป็นลูกครึ่งไทยนะครับอยู่ทาง โซนตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไหดารานะครับ GRU บวก9นะครับตัวนี้มันก็โอ้โหดูดีอยู่นะครับแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวาก็เป็นทิปเปียครับทิปเปียปีพรถือว่าได้ลองนะครับถือว่าได้ลองในราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะจ๊ะและคู่เซนเตอร์ครับแดนเบิร์นกับโซแคมเบล HG บวก9ทั้งคู่อู้หู very good นะครับแดนเบิร์นตัวใหญ่เกือบ200อ่ะนะครับสูงเกือบ2เมตรนะโหเข้าปะทะแน่นๆนะครับแต่อาจจะน่าเป็นห่วงเรื่อง ความคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่าเป็นยังไงกับโซแคมเบล HG บวก9 2 ตัวนี้ก็น่าจะต้องหวดเองนะครับ ราคาเท่านี้ไม่น่ามีใครปล่อยฟรีนะครับ และผู้รักษาประตูครับนิกโป๊ปโจบจีจ๊ะนะครับนิกโป๊ป24 PL นะครับบวก9นะครับน่าจะหวดเองหมดเลยนะครับเนี่ยทั้งทีมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูตัวสำรองหน่อยแล้วกันก็มีอลันเชียเลอร์บลองดอร์นะครับ มีโอเว่น LN บวก9ชิโนล่า LN บวก9ไวนาดุม HG 9ซิโซโก้9อะไรเนี่ยคิงซุงเยือก9โอ้โหมีแต่บวก9นะครับทีมคู9นะครับและโคแบก UT 9นะครับลิวาเมนโต9นะครับผมสำหรับใครที่ทำ full Newcastle นะครับก็จะได้ team color OVR บวก3 speed ต้นบวก3ส่งไกลบวก3นั่นเองนะครับและถ้าใครจัดตามเซตนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะได้ Newcastle 24-25 ด้วยนะครับบวกความอึด3ความเร็ว3เปิดบอลบวก2และจบสกอร์บวก2นั่นเองนะครับเดี๋ยวจุจะพาไปชมความโหดเหี้ยมโหดระห่ำโหดกระหน่ำว่ามันจะยิงกันโบ๊ะบะขนาดไหน สวยครับ แคมเบลดักไว้ได้ มาที่โตนาลี่เอียนรัชครับเอียนรัชพลิกหลอกล่อเอียนรัชให้มาบูโน่แม็กกิมเล้งครับลูกนี้เอียงขวาเล็กน้อยแล้วปั่นด้วย นิ้วโป้ตีนที่เป็นเล็บขบเข้าไป มาครับไหดารา มาเช่โตนาเลีย โตนาลี่ยัดเข้ากลางมาเช่ เอียนรัตเล่นกับโจลิงตันสวยๆเลยครับคุณผู้ชมเอียงเล็กน้อย เอียงหลอกล่อไปทางนู้นแต่ว่าเอ๊ะฉันขอยิงทางนี้ดีกว่า เอาครับดักบอลได้ลูกนี้ขอญาตขยี้แล้วกันออกมาทางริมเส้นให้มาที่ฮาวิบานหวานเจี๊ยบฮาวิบานหวานเจี๊ยบดึงหลอกล่อลูกนี้กรรมการบอกว่าต้องจุดโทษสิครับ และลูกนี้คือลูกยิงที่ผมจะทำให้ทุกคนตาลุกวาวครับคุณผู้ชมครับชิปเข้าไปนิ่มๆ สวยครับลูกนี้แคมเบลดักไว้ได้แบบสวยๆเสียวๆทำชิ่งกันไปครับ โบ๊ะบ้ากันไปกอร์ดอนกอร์ดอนกอร์ดอนหาโอกาสเข้าซ้ายแล้วลองดูลูกนี้นี่คือกอร์ดอนบวก10นะฮะ ไปครับนิกโป๊ปออกบอลยาวๆมาที่กอร์ดอน กอร์ดอนกอนดอมาแล้วครับกอร์ดอนกอนดอกอร์ดอนกอนดอโอ้โหความเร็วนี่คือกอร์ดอนกอนดอบวก10ดึงหลอกล่อเล็กน้อยแล้วลองปั่นด้วยขวาลูกนี้คมๆนี่คือกอร์ดอน SPL บวก10ครับคุณผู้ชม มาครับไหดารามาที่โตนาลี่โตนาลี่มาที่โจลิงตันโจลิงตันมาที่โตนาลี่ลูกนี้2คนขยี้สกอร์ครับคุณผู้ชม สวยครับแคมเบล ขายื่นขายาวครับแคมเบลครับมาที่โตนาลีออกมาลูกนี้แดนเบิร์นฮาวิบานฮาวิบานโอ้โหดูโตนาลีโอ้โห โตนาลียิงลอดขาครับคุณผู้ชมไอ้บอยอยากเสื้อสายตา ลูกนี้เราต้องมองหาแดนเบิร์นครับอยู่ไหนครับแดนเบิร์นแดนเบิร์นโอ้โห นี่คือแดนเบิร์น เฮ้ย สวยครับ โจลิงตัน เอ้ยสวยครับบูโน่แม่กิมเล้ง เยนรุช เยนรุชให้มาที่ โจลิงตันโจลิงตันหักซ้ายแม่ยายรักไงครับคุณผู้ชม อ๋อเข้าซอย มาครับโจลิงตัน มาที่ฮาวิตูม ฮาวิตูมให้มาลูกนี้บูโน่แม็กกิมเล้งต่อมาที่แอนโทนีกอร์ดอนลูกนี้เอียงแล้วยิงด้วยขวาคมคม แคมเบลครับ สกัดลูกนี้ไว้แบบสวยงาม มาที่กอร์ดอนกอร์ดอนมาที่บูโน่แม็กกิมเล้งบูโน่แม็กกิมไลท์ ออกมาต่อที่เอียนรุชเอียนรุชให้มาที่โตนาลี่เติมขึ้นมายิงอย่างนี้ราคาก็ขึ้นสิครับคุณผู้ชม มาครับลูกนี้ไหดาราทุ่มมาที่แดนบาลเลินแดนบาลเลินให้มาที่โตนาลี่มาที่เอียนรูชลูกนี้แตะ first touch หนึ่งทีแล้วหักข้อคมคมครับคุณผู้ชมจุกรู และลูกนี้เรามองหาแดนเบิร์นเพลินอุลานี่ครับนี่คือทีเด็ดของ Newcastle เพลินอุลาครับคุณผู้ชม นี่แน่เอาแล้วครับโตนาลี่โตนาใจ โตนาลี่โตนาใจโตนาชมัยโตนาลี่ให้มาลูกนี้เอียนรัชเอียนรุชผุดพองนี่คือเอียนรุชผุดพองครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับกอดึน ให้มาที่กิมแม่กิมเล้งแม่กิมไลท์ ลูกนี้ให้มาที่โตนาลี่โตนาลี่ขยี้ใจโตนาลี่ขยี้ใจโตนาลี่ขยี้ใจ โตนาลี่ออกมาที่กอดึนกอดึนกอดึนลองปั่นโอ้โห นี่คือกอดึน SPL บวก10สวัสดีครับผม ไป มาครับกอดึนแอนโทนีกอดึน ดึงหลอกหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีก หลอกแล้วปั่นโอ้โห นี่คือแอนโทนีกอร์ดินครับคุณผู้ชมครับ ไปครับกอร์ดึนโอ้โหดูดิกอร์ดึนมันแบบ คนดูดูกอร์ดึนดิ นี่ไงกอร์ดึนเนี่ย กอร์ดึนนี่ กอร์ดึน SPL อ่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟู Newcastle เพอร์นูรานะครับฟู Newcastle นะฮะ Newcastle เพอร์นูรานะครับมาว่ากันด้วยตัวแรกนะครับเอียนรัต CU บวก8เป็นตัวที่จบสกอร์คมมากๆนะครับแต่ผมแค่มองว่าการไปกับบอลเขาไม่ได้ ดีมากอะไรอ่ะแต่ถามว่าแย่ไหมผมบอกเลยว่าไม่แย่ นะครับมีความเร็วนะครับไปกับบอลได้ไม่แย่ผมว่าเป็นเอียนรัตที่เหมาะที่จะเล่นอยู่นะครับสำหรับเอียนรัต CU บวก8นะครับมาดูในตัวต่อไปครับแอนโทนีกอร์ดึนนะครับแอนโทนีกอร์ดึนนะฮะกับฮาวิตูมนะครับตัวนี้บวก10ตัวนี้บวก9นะครับเก่งนะกอร์ดอนเก่งนะครับถ้าดูจากไฮไลท์จบสกอร์คมมากมีความเร็วความคล่องตัวความผิวมีแต่ข้อเสียคือซ้าย3แต่ผมว่าแม่งบวก10แล้วอะนะครับมันได้เล่นแล้วมันเพลินอุราแน่นอนนะครับส่วนฮาวิตูมก็เป็นตัวที่เล่นตัดปั่นได้อย่างดีมากนะครับยิ่งบวก9ไปนี้ยิ่งเวอร์วังอลังการบวกกับ speed ความเร็วความคล่องความผิว นะครับก็ทำให้ฮาวิบานตัวนี้ยิ่งน่าเล่นขึ้นไปอีกนะครับใครสามารถตีบวกขึ้นมาเล่นได้ก็จัดได้เลยนะครับในส่วนของคู่กองกลางนะครับบูโน่แม่กิมไลท์กับโจลิงตันนะครับโจลิงตันเป็นนักเตะตัวใหญ่ไปกับบอลได้ดีนะครับเล่นกองกลางเล่นเกมลุกเกมรับยิงไกลได้นะครับพลังการยิงของทั้งสองตัวนี้139นะครับยิงแรงแน่นอนนะครับบวกกับการที่ได้สอดแทรกขึ้นไปนะครับสอดแทรกขึ้นไปทำเกมรุกนะครับวิ่งกลับลงมาช่วยเกมรับได้เป็นอย่างดียอดเยี่ยม นะครับสำหรับโจลิงตันบวก9ผมว่าเราน่าจะ หานะครับในมุมมองผมว่าเราน่าจะตีบวกกันเองได้ นะครับส่วนบูโน่แม่กิมไลท์ถามว่าดีขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าการอ่านเกมนะครับการตัดบอลในแดนกลางผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของโตนาลี่ครับโตนาลี่ปีพร นะครับตัวนี้เติมขึ้นไปเล่นเกมบุกดีมากแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะลงกลับมาเล่นเกมรับนะครับหลายๆจังหวะเขาเติมขึ้นไปยิงสอดแทรกขึ้นไปทำประตูมีให้เห็นนะครับสำหรับโตนาลี่ปีพรสำหรับใครที่อยากลองปีใหม่ๆพลังแฝงใหม่ๆนะครับต้องบอกเลยว่าโตนาลี่ปีนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ Power Shot มันๆนะครับในราคา 2,000 3,000 M นะครับในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับไหดารานะครับ GRU บวก9กับ ทิปเปียปีพรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแบ็กที่เล่นเกมบุกและเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับไหดาราเนี่ยยิ่งบวก9มันยิ่งทำให้ตัวของมันเองแข็งแกร่งขึ้นมามากทั้งด้วยเรื่องของ speed ความเร็วนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเบียดการเข้าปะทะการเล่นลูกกลางอากาศนะครับเพิ่มขึ้นมาแบบดีเยี่ยมนะครับส่วนทิปเปียก็เป็นแบ็กสายเกมบุกนะครับสายเกมบุกเกมรับก็ได้ นะครับอาจจะไม่ได้ปะทะอะไรดีมากเท่าไหร่เพราะตัวเล็กนะครับแต่ว่าเกมบุกยอดเยี่ยมเล่นได้แน่นอนนะครับ2ตัวนี้ก็ตัวนี้ไปหาบวก9เอานะครับตัวนี้ใครอยากซื้อมาลองก็ลองจัดดูได้นะครับสำหรับทิปเปียนะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์นะครับแดนเบิร์นนะฮะกับโซแคมเบลนะครับเบิร์นก็จะเป็นนักเตะที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดียอดเยี่ยมมากนะครับด้วยส่วนสูง 198 นะครับลูกกลางอากาศมีโขกให้เห็นนะครับในนาทีบาปในเวลาลูกเตะมุมที่เราต้องการเขานะครับเขาโผล่มาเหมือนฮีโร่ นะครับส่วนโซแคมเบล HG บวก9ก็ ภาคพื้นดินได้นะครับภาคพื้นดินได้ speed ต้นดีนะครับความคล่องตัวก็อาจจะเป็นปัญหาจังหวะการพลิกตัวกลับแต่ว่าเรื่องการปะทะแน่นมากนะครับ2ตัวเนี้ยนะครับเวลาจับคู่กันมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาโดนแทงตัดหลังมันจะไปไม่ค่อยทันนะครับเพราะว่ามันพลิกตัวช้าแต่ว่าเรื่องการเข้าปะทะหน้ากรอบเขตโทษ2ตัวนี้ไม่เป็น2รองใครแน่นอนครับส่วนผู้รักษาประตูนิกโป๊ปเรานะครับก็ไม่ต้องขยับอะไรเยอะนะครับขยับนิดๆหน่อยๆก็เซฟแล้วสำหรับนิกโป๊ป24 PL บวก9นะครับถ้าเพื่อนๆอยากส่งทีมแปลกๆมารีวิวก็ทักเพจ Jujija Gamer ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้จุทำคลิปต่อไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ